จีวรคลิกา นั่งนั่งบนแท่นบนเก้าอี้ บนแท่นถูกต้องนะ นะเอานึกกราบท่านก่อน เอาที่สมณกายหรือจิตกราบท่าน3ครั้งนะมองพระพักตร์ของท่านขอบารมีท่านขอเห็นใบหน้า จะเห็นได้ไหม ความรู้สึกคลิกา ยิ้มหรือนิ่ง
ท่าน
ท่านครับ
มอง
มองถูกต้อง มองลืมตามองตรงหรือมองเหลือบต่ำมาหาเรา ใจว่าไง มองมาหาเราใช่ไหม เป็นไงแต่นะ ท่านสงเคราะห์แล้วขอบารมีท่านนะ ความรู้สึกเหมือนท่านมีชีวิตไหมเคลื่อนไหวได้ไหมถ้ายิ้มถ้ามองเนี้ย นะขอบารมีท่านขอฉัพพรรณรังสีพุทธเจ้าเนี่ยจะมีฉัพพรรณรังสีซึ่งเป็นลักษณะพิเศษขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เท้า
ห้อยเท้า
ห้อยเท้าถูกแล้วนะห้อยเท้า ห้อยเท้าสองข้างหรือข้างเดียว
สอง
สองข้างสวมรองเท้าไหม
สวม
สังเกตว่ามีอะไรรองรับเท้าพระองค์ท่านไหม
มีคล้ายๆหมอน
อันนี้สุเมธล่ะ
พรมเหมือนคล้ายๆพรมนะ
คล้ายๆดอกบัวนะคล้ายๆเป็นดอกบัว ข้อเท้าทั้งสองข้างของพระองค์ท่านมีเครื่องประดับไหม
มี
มีเครื่องประดับนะเมื่อเรากราบพระองค์ท่านเรามีความรู้สึกว่ารอบๆพระวรากายพระองค์ท่านมืดหรือสว่าง
สว่าง
รอบๆพระวรากายสว่างนะ ศีรษะพระองค์ท่านมีอะไรสวมไหม
ชฎา
มีชฎาสวมไหล่ทั้งสองข้างมีเครื่องประดับไหม
มี
รูปทรงเป็นยังไง
งอน
งอนงอนโยมสุเมธล่ะ งอนงอนนะที่หน้าอกเรียกว่าทรงเครื่องพระนิพพานนะเมื่อเราไปกราบภายในวิมานพระองค์ท่านเรามีความรู้สึก กว้างนะกว้างกายของเราข้างบนเล็กกว่า ที่พระองค์ลองที่เล็กกว่าเท้าพระองค์ท่านหรือว่าใหญ่กว่า
เล็กกว่า
เล็กกว่านะกายของเราข้างบนเบาหรือหนักเมื่อเทียบกับกายข้างล่าง
เบา
นี่เป็นสภาพเดียวกันกับเมื่อจิตออกจากร่างกายนะเราก็ไม่ได้นำเลือดน้ำไม่ได้นำ เลือดเนื้อไปด้วยนะเราไม่ได้นำกระดูกไม่ได้นำแขนไม่ได้นำขาไปด้วยนะ เราไปเฉพาะจิตของเรานำไปเฉพาะใจของเราเท่านั้นนะเมื่อเราไปกราบพุทธิบาลรักษา กายวาจาและใจของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายให้มีความตั้งมั่นและเจริญในความดีนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพุทธเจ้าค่ะ เรานึกกราบขอพรพระองค์ท่านอย่างนี้นะ เอ๊ะแล้วหลวงพ่ออยู่ใกล้ๆเราไหม
อยู่
หลวงพ่ออยู่ใกล้เรานะ เราไปไหน
ได้
หลวงพ่อยิ้มไหม
ยิ้ม
หลวงพ่อยิ้มหลวงพ่อยิ้มมากไหม
มาก
หลวงพ่อยิ้มมากนะหลวงพ่อยิ้มมากนะ คล้ายๆกับหลวงพ่อ ให้พรอะไรเราสักอย่างไหม
ค่ะ
ว่าไง
เจริญพร
เจริญพรนะให้เรามีความสุขนะ แล้วก็เมื่อมากราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภายในวิมานพระองค์ท่านแล้ว
ความรู้สึกแรก ที่เกิดขึ้น กราบได้ไหม กราบแล้วดีใจไหมสายสมิง รู้สึกตอนนี้เราเคารพในพุทธเจ้าไหมครับ
เคารพค่ะ
กลัวบาปไหม
กลัว
อายชั่วไหม
อาย
นะเรามีฮิริกับโอตตัปปะนะเกรงชั่วเป็นมวยผมนะดูลักษณะนะผมเนี่ยเป็นผมที่พุทธเจ้าตัดทุกคนลองดูนะ วางเหมือนกันไหมมีพานมีอะไรมาลองไหม
มีพานรอง
นะ คาริกาเป็นไงครับ ยังเห็นพุทธเจ้าอยู่ไหม พุทธเจ้าสวยไหม องค์ใหญ่หรือองค์เล็กครับ
ใหญ่
องค์ใหญ่ถูกต้องใสใสหรือสีเหลือง นะจิตว่าไงก็ไม่ต้องสงสัยนะสีเหลืองนี่เหลืองแบบทองเป็นประกายเลยใช่ไหม
ค่ะ
แต่สมิงเป็นไงเห็นพระโมลีไหมไปด้วยพระโมลีนี่เป็นผมพุทธเจ้านี่ท่านเป็นกษัตริย์นะเป็นลูกกษัตริย์นะออกบวชด้วยความคิดว่า เรารักทุกคนนะอันนี้ท่านตัดใจนะหนีออกบวชนะเวลาไปก็หนีออกไปทางประตูเมืองแอบไปตอนกลางคืนนะ นั่งม้าชื่อกันตกะไปนะไปกับคนสนิทคือนายชนะ นะซึ่งตอนหลังก็มาบวช ก่อนจะบวชก็ได้ตัดผมนะปลงผม มวยผมอันนี้มาประดิษฐานที่พระจุฬามณีเจดีย์สถาน นะดังนั้นพระจุฬามณีเจดีย์สถานนี่เป็นเขตของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นะจิตที่เราขึ้นมาตอนนี้เนี่ยมันขึ้นมาสู่สวรรค์ชั้นที่2จากจำนวนทั้ง6ชั้น ลมเราเบาขึ้นเนี่ยขอให้มั่นใจนะว่าเราเคลื่อนมาได้แล้วอย่าได้สงสัยเอาจิตอยู่ข้างบนอยู่ต่อหน้าพุทธเจ้าต่อไป นะคราวนี้นึกแผ่เมตตาอีกครั้งหนึ่ง นะลองดูร่างกายของเราใหม่สิ สว่างหรือสวยขึ้นไหม คาริกา สวยนะสว่างมีรัศมีกายไหม นะเทวดานางฟ้าหรือพรหมเนี่ยเขาวัดความดีกันที่แสงสว่าง ถามออกมานิดๆดูซิว่าร่างกายของเราที่นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยนะเรากลัวตายไหมตอนนี้เอาณขณะนี้กลัวไหมครับ
ไม่กลัว
ไม่กลัวยอมไหม ยอมความตายนี่จำเป็นไหมจะต้องแก่ตาย
ไม่จำ
เด็กกว่าเราตายมีไหมครับ
มี
คลอดออกมาวันแรกตายมีให้เห็นไหม ตายอยู่ในครรภ์มารดาเคยเห็นไหม เยอะเลย
ขอจงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศล ของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเถิด และขอที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศล ของความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี จงได้ก็ดีโมทนา ส่วนกุศลนี้ ได้รับประโยชน์ ความสุขเช่นเดียวข้าพเจ้า จะพึงได้รับ ได้ ได้บำเพ็ญแล้ว โอกาสนี้ ขอผลบุญนี้ ได้เข้าถึง ซึ่งพระนิพพาน จากทางพระวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุป
วันนี้ไม่มาไอ้นั่นไม่มาเหรอ ที่รถบุกอ่ะไอ้นั่นอ่ะ
ไอ้พาตอนนี้อยู่เมืองไทยจ้ะ เข้าไปเมืองไทยไปเที่ยวเมืองไทยกลับมาจ้ะ
อยู่เมืองไทย เดี๋ยวคอยรับก่อน มีน้องแล้ว
ท้อง